น้ำป่าที่ไหลเข้าท่วมพื้นที่ชุมชนตลาดเก่าเทศบาลตำบลกบินนะคะขณะนี้มวลน้ำเริ่มไหลลงพื้นที่ด้านล่างตั้งแต่พื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอเมืองปราจีนบุรีแล้วก็อำเภอบ้านสร้างค่ะซึ่งจุดเหล่านี้เป็นพื้นที่ท้ายน้ำพบว่าตั้งแต่พื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์น้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีเอ่อล้นตลิ่งบ้านเรือนราษฎรที่ตั้งอยู่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำได้รับผลกระทบนะคะต้องนำยานพาหนะขึ้นไปไว้ข้างถนนทางเข้าหมู่บ้านส่วนการเดินทางเข้าออกบ้านเรือนต้องใช้พาหนะก็คือเรือพายแทนค่ะล่าสุดมวลน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีไหลเข้าพื้นที่เขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีมากขึ้นสถานีวัดบ้านบ้านหน้ามองนะคะพบว่าน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรีนั้นเหลืออีกเพียง34เซนติเมตรน้ำก็จะล้นตลิ่งในเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีแล้วค่ะหน่วยงานต่างๆต้องเฝ้าดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ย่านเศรษฐกิจเขตเทศบาลเมืองปราจีนบุรีแล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะคะฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีค่ะส่งผลให้มีน้ำรอการระบายก่อนที่จะไหลเอ่อเข้าท่วมโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่ตำบลท่างามอำเภอเมืองสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปราจีนบุรีติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพิ่ม1เครื่องนะคะที่บ่อพักน้ำหน้าโรงพยาบาลเพื่อดำเนินการเร่งสูบน้ำออกค่ะ
ครับ